พี่น้องเปิดพร้อมพีดูพร้อมกันเลยได้นะคะ สดุดีเก้าสิบห้า ข้อที่หกถึงข้อที่เจ็ด มาเถิดให้เรานมัสการและกราบลง และให้เราคุกเข่าลงเฉพาะพระพักตร์ของพระยาเวห์ผู้สร้างเรา เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา เราเป็นประชากรแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ และเป็นแกะแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ วันนี้ถ้าท่านทั้งหลายได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ อย่าให้จิตใจกระด้างกระเดื่อง อย่างที่เมริบา อย่างวันที่มัสสาในถิ่นทุรกันดาร ถึงข้อที่เจ็ด ค่ะ โอเคค่ะ เอเมน สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เราได้มีโอกาสพิเศษ มานมัสการพระเจ้าเหนือเขื่อนสิรินธร นำพระพรของพระเจ้านำการทรงสถิตของพระเจ้ามาอยู่ที่อำเภอสิรินธร ขอพระเจ้าอวยพร เราทุกคนที่นี่ที่จะได้รับการแตะต้องรับการสัมผัสจากพระองค์ในระดับร่างกายในระดับจิตใจและในระดับจิตวิญญาณของเรา เอเมน ฮาเลลูยา
มาเถิด ให้เรานมัสการและกราบลง ให้เราคุกเข่าลง เฉพาะพระพักตร์ ของพระยาเวห์ผู้ทรงสร้าง เรา เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา และเราเป็นประชากรแห่งทุ่งหญ้าของพระเจ้าและเป็นแกะแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ มาเถิดเราทั้งหลายมาเถิดคนไทยมาเถิดคนไทยมาเถิดคนอุบลราชธานีมาเถิดชาวสิรินธร พระเจ้าเราขอเป่าประกาศเรียกจิตวิญญาณของผู้คนให้หันกลับมานมัสการองค์พระผู้สร้างองค์พระผู้ช่วยให้รอด เพราะเราทั้งหลายถูกสร้างมาเป็นประชากรของพระองค์มาเถิดเราทั้งหลายที่อยู่บนเรือแห่งนี้ให้จิตวิญญาณของเรานมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอปลดปล่อยเสียงพิณแห่งฟ้าสวรรค์ของพระเจ้าในสวรรค์เป็นเช่นไรให้เป็นเช่นนั้นเหนือแผ่นดินโลกนี้เถิดพระเจ้า มาเถิดให้เรานมัสการและกราบลง ให้เราคุกเข่าลงเฉพาะพระพักตร์ของพระยาเวห์ผู้ทรงสร้าง เรา เพราะพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าของเรา และเราเป็น ประชากรแห่งดวงยาของพระองค์และเป็นแก่แห่งพระหัตถ์ของพระองค์ เรานมัสการและกราบลงให้เรายำเกรงพระเจ้าของเรา เราคุกเข่า เพื่อขอพระบาทของพระยาเวห์ผู้ทรงสร้าง เรา เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา และเราเป็น ประชากรแห่งดวงยาของพระองค์และเป็นแก่แห่งพระหัตถ์ของพระองค์มาเถิด ให้เรานมัสการและกราบลง ให้เราคุกเข่า เฉพาะพระพักตร์ของพระยาเวห์ผู้ทรงสร้าง เรา เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา และเราเป็น ประชากรแห่งดวงยาของพระองค์และเป็นแก่แห่งพระหัตถ์ของพระองค์
อาเมนฮาเลลูยาเราเป็นลูกแกะในพระหัตถ์ของพระองค์สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า อาเมน บทเพลงสุดท้ายนะคะมาจากพระธรรมยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบ จำได้ไหมคะที่ใครท่องยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบได้บ้างคะ
ขโมยนั้นมาเพื่อลักฆ่าและทำลาย แต่เรามาเพื่อจะได้ชีวิตและได้อย่างครบบริบูรณ์
เอเมนขโมยนั้นมาเพื่อลักฆ่าและทำลายแต่พระองค์ทรงเสด็จมาเพื่อที่เราจะได้ ชีวิตและชีวิตที่ครบบริบูรณ์อาเมน และก็ยอห์นบทที่สองข้อยี่สิบห้านะคะบอกว่านี่แหละเป็นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้กับเราคือชีวิตนิรันดร์อาเมน และก็ยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อที่สามบอกกับเราว่าคือการที่พวกเรารู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้องค์เดียวและรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มาอาเมน
พระเยซูมา พระเยซูมา พระเยซูมาเพื่อพวกเราจะได้ชีวิต พระเยซู มาเพื่อพวกเราจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์ พระเยซูมา พระเยซูมา พระเยซูมาเพื่อพวกเราจะได้ชีวิต พระเยซูมาเพื่อพวกเราจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์ นี่แหละเป็นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้กับเราคือชีวิตนิรันดร์อาเมน นี่แหละเป็นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้กับเราคือชีวิตนิรันดร์ คือชีวิตนิรันดร์ นี่แหละคือชีวิตนิรันดร์นี่แหละคือชีวิตนิรันดร์นี่แหละคือชีวิตนิรันดร์ คือการที่พวกเรา รู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่แท้ องค์เดียวและรู้จัก พระเยซูคริสต์ ผู้ที่พระองค์ทรงใช้ มา ลองภาษาอังกฤษหน่อย The day we have life. I am come that they may have life, and they may have and they abundantly. I have come, I have come, I have come that these may life. I have come that they may have life, and that they may and abundantly. This is the way, this is the promise, this is the promise, the eternal life.
พระเยซูมา พระเยซูมา พวกเราจะได้ชีวิต พระเยซูมาเพื่อพวกเราจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์พระเยซูมา พระเยซูมา พระเยซูมา พระเยซูมาเพื่อพวกเราจะได้ชีวิต พระเยซูมา เพื่อเราจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์ นี่แหละเป็นสิ่งที่เรา ได้ทรงแสดงไว้กับเราคือชีวิตนิรันดร์อาเมน นี่แหละเป็นสิ่งที่เรา ได้ทรงแสดงไว้กับเราคือชีวิตนิรันดร์ คือชีวิตนิรันดร์นี่แหละคือชีวิตนิรันดร์นี่แหละคือชีวิตนิรันดร์นี่แหละคือชีวิตนิรันดร์
ฮาเลลูยา
คือการที่พวกเรา รู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ องค์เดียว และรู้จัก พระเยซูคริสต์ ผู้ที่พระองค์ทรงสัญญา ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแต่เที่ยงแท้องค์เดียว พระเจ้าเรารู้ว่าหมดเวลาของมารซาตานที่จะขโมยเอาสันติสุขความชื่นชมยินดีของเราทั้งหลายไป และเรารู้ว่านี่เป็นเวลาที่พระเจ้าให้เราพังอาจขึ้นในการเป็นบุตรของพระเจ้า เพื่อเราทั้งหลายจะรับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ในพระเยซู ขอเสียงของคนที่มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์แล้วบอกว่าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ให้เราร้องดังๆว่าพระเยซู พระเยซู พระเยซูมาพระเยซูมาเพื่อพวกเราจะได้ชีวิต พระเยซูมาเพื่อพวกเราจะได้ชีวิต
และจะได้อย่างครบบริบูรณ์พระเยซูมา พระเยซูมา พระเยซูมาเพื่อพวกเราจะได้ชีวิต พระเยซูมาเพื่อพวกเราจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์อาเมนและจะได้อย่างครบบริบูรณ์และจะได้อย่างครบบริบูรณ์ เราจะร้องบทเพลงคำอธิษฐานในมัทธิวบทที่หกเป็นภาษาฮีบรูนะคะ สองสี่แปด สองสี่แปด
อ๋อบทเพลงถัดไปนะคะจะเป็นบทเพลงคำอธิษฐานของพระเยซูแต่ว่านักพิมพ์อาจจะร้องเป็นภาษาฮีบรูนะคะ ให้ท่านอธิษฐานตามแบบพระเยซูไปพร้อมๆกันนะคะ ข้าพระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตอยู่ในสวรรค์ขอให้ของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินขององค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในแผ่นดินสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลกขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้นและขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจอาเมน
ไปข้างนอกนะ ไปใกล้แม่นะ